สวัสดีครับ ผม BIGAJUU นะครับผมกลับมาแล้ว ไปเลย เปิดมาด้วยการขี่เจ้า Ursaluna ครับ โอเคครับนี่คลิปนี้เรามาอยู่ที่โคโรเนตไฮแลนด์ครับ จากคลิปที่แล้วครับ ได้พูดถึงชาว Celestica ครับ และตำนานต่างๆนานา ซึ่งเกี่ยวพันกับที่นี่ครับ เราสังเกตได้มันจะมีซากอุโมงค์ต่างๆ หรือสิ่งที่เป็นคล้ายๆเหมือนบ้านเหมือนสิ่งปลูกสร้างสมัยโบราณครับ อยู่ที่โคโรเนตไฮแลนด์เยอะมากครับ นี่ครับคือเมืองแห่ง Celestica ครับ Celestica เขาอาศัยอยู่ที่นี่ครับ โอเคครับ เราไปตามหาเบื้องลึกเบื้องหลังของฮิซุยกันต่อครับ ที่โคโรเนตไฮแลนด์ครับ ไปดูกันซิว่าที่นี่ครับเขาจะมีประวัติหรือความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ ไปกันครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอื้อหือมีสไลด์ มีสไลด์รู้หวังกันครับโอเคครับ เจอไหม โอเคครับ เจอครับผม อันแรกครับ บทกวีบทที่สิบแปดครับ ได้เขียนไว้ว่าข้อเสนอที่มอบให้แด่มิตรภาพที่อยู่รอบข้างคุณ ความโกรธกลับทำให้คุณสับสน ความเศร้าจะจมอยู่กับความชิบหาย ถึงดินแดนแห่งนี้ถูกฟื้นฟูใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง แต่ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งใหม่ได้ ให้มีความสุขกับมิตรไมตรีรอบข้างคุณเถิด บทความนี้ครับ ได้พูดถึงออกจากปากของอาดาแมนครับ หลังจากที่เราเอาชนะอิเล็กโทรดได้แล้วครับ อาดาแมนเขาจะพูดขึ้นมาว่า ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความโกรธ มีแต่มิตรภาพรอบข้างของคุณ ไม่มีความทุกข์ ไม่มีความโกรธ อย่านำท่านชินโอผู้ยิ่งใหญ่เข้ามาสู่ความเศร้าเลย เพราะมันจะทำให้เวลาที่กระแสเวลาหยุดลง และบทความนี้ครับ ได้ไปสอดคล้องกับหนังสือชินโอมิสเล่มที่หนึ่งครับ ได้เขียนไว้ว่า อย่าหักหลังกับความโกรธของคุณ มิฉะนั้นมันจะมา ไม่ร้องไห้ด้วยความโศกเศร้า เพราะมันจะเข้าใกล้เข้ามา เมื่อความสุขและความเพลิดเพลินกลายเป็นธรรมชาติเหมือนอวกาศ นั่นแหละคือความสุข และสิ่งนั้นแหละคือพรจากพระเจ้า นี่ครับ ความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างสามอย่างนี้ครับ ซึ่งในบทกวีเก่าเขาก็ได้กล่าวไว้ว่าเกี่ยวกับความโกรธและความเศร้าครับ ว่ามันเป็นอย่างไร ให้เรามีความสุขกับคนรอบข้างดีกว่าครับ และในบทกลอนที่อาดาแมนได้พูดครับ พูดกับลูกแคนของเขาครับ ว่าอย่าโกรธอย่าทุกข์เลย เพราะว่ายิ่งโกรธยิ่งทุกข์อ่ะยิ่งทำให้ชินโอผู้ยิ่งใหญ่อ่ะโศกเศร้าไปด้วย เออ เนื้อความก็จะประมาณนี้ครับ น่าจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกันครับ อ่า ตั้งแต่ปัจจุบันและอดีตครับ โอเคครับ ไปต่อครับ อาจจะงงๆนะครับ อันเนี้ย คือมันเหมือนเป็นแค่บทความหนึ่งที่คุณ Cogita เขียนเอาไว้ครับ เกี่ยวกับความโกรธความเศร้าเฉยๆครับ แต่มันดันไปเชื่อมโยง กับอาดาแมนด้วย แล้วก็กับหนังสือในห้องสมุดด้วยครับ โอเคครับ ไปต่อฮะ นี่วิ่งมารอบทะเลสาบแล้วฮะ เจออยู่ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ไส้เดือนดินครับ ไส้เดือนดิน โอ้ยลงน้ำไปแล้ว อืม จับไม่ได้ฮะ นี่ เอา ไส้เดือนดินครับ <laughs> ไปไปไป บักเฉยครับ โอเค ไปต่อครับผม ตรงนี้ ตรงนี้เป็นลานของ อ่า ของ Celestica ถ้าจะไม่ผิดครับ ลานอะไรบางอย่างของ Celestica ครับ ตรงจุดตรงกลางแมปเนี่ยครับ ที่เขียนว่า Celestica รูเนี่ยครับ ก็คือเมืองเก่าของพวก Celestica นะครับ จุดเมืองเก่าครับ ขึ้นมาเหนือเมือง Celestica รูนครับ โอเคครับ เจอ บทกวีเก่าครับ อยู่บนภูเขาเหนือเมือง Celestica ครับ บทกวีที่สิบหกครับ ได้เขียนไว้ว่า มงกุฎสวรรค์อยู่ใกล้กับชินโอผู้ยิ่งใหญ่ พลังของชินโอสร้างภูเขาแห่งนี้ขึ้นมา และมีพลังไหลเวียนอยู่ในภูเขานี้ ก้อนหินทุกก้อน ล้วนมีพลังชินโอไหลเวียนอยู่ รอบตัวของคุณถูกลายล้อมไปด้วยพลังที่บิดเบี้ยว ถ้าแปลเป็น เอ่อ ภาษาทั่วไปครับ มันเป็นเหมือนการเปรียบเปยครับ มันจะแปลว่าวิหารที่อยู่บนยอดเขานะใกล้กับสวรรค์ที่สุด มงกุฎสวรรค์อาจจะแปลถึงวิหารชินโอนะครับ พลังของชิงโอเนี่ยสร้างภูเขาเนี่ยขึ้นมา รอบๆภูเขาอะ ล้วนมีอุโมงค์ต่างมิติ ประมาณนี้ฮะ โอเคครับ ไปต่อครับ ไปต่อครับ ต่อไปเราเดินไปที่วิหารชินโอกันดีกว่าครับ เข้าอุโมงค์ โอเคครับโผล่ยอดเขาแล้วครับ เจอครับ อยู่บนยอดเขาครับ บทกวีที่สิบเอ็ดครับ บทกวีที่สิบเอ็ดครับ ได้กล่าวไว้ว่าประชาชนทั้งหมดร่วมกันปฏิญาณตนว่าขอให้ความปรารถนาของเราดังไปถึงมงกุฎสวรรค์ทีเถิด ดังนั้นพวกเขาและโปเกมอนจึงร่วมมือกันเจาะภูเขาหิน เพื่อไปยังยอดภูเขา ผู้คนช่วยกันแกะสลักหิน โปเกมอนทั้งสิบตัว ที่ท่านชินโอส่องแสงลงมาให้พลังพวกมัน ซึ่งหมายความว่าอุโมงค์ที่เราวิ่งผ่านมาตอนแรกครับ เป็นอุโมงค์ที่เกิดจาก ผู้คนและโปเกมอนครับ ร่วมกันเจาะ เจาะอุโมงค์เพื่อให้พุ่งตรงมายังที่วิหารชินโอครับ ที่ผู้คนเรียกว่ามงกุฎสวรรค์ และก็ได้สลัก โปเกมอนทั้งสิบตัวครับ ของผู้กล้าครับ เอาไว้ในวิหารนั้นด้วย โอเคครับผม เรื่องราวก็จะประมาณนี้ครับ ตรงบทความที่อยู่บนนี้ ก็เราก็จะได้รู้ว่าอุโมงค์นั้นตรงนั้นน่ะเป็นอุโมงค์ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา โอเคครับ ไปต่อครับผม ตรงนี้น่าจะหมดแล้วครับ เราไปเริ่มตรงส่วนข้างล่างต่อดีกว่าครับ บินไปเลยครับ ตรงนี้ไปแคมป์ครับ ไปแคมป์ต่อเลยครับผม ถึงแคมป์นะฮะ อ่า ตรงนี้ มีไหม มีครับ นี่ครับ อยู่หลังแคมป์ครับ มีไหมครับ ไม่มีครับ อยู่บนเขา โอเค เจอไหมครับ เจอแล้วฮะ อยู่ข้างๆแคมป์นะฮะ โอ้ เจอเป็นกวีด้วยครับ บทกวีครับ อยู่ข้างๆแคมป์ กวีบทที่แปดครับ กวีบทที่แปดครับ ได้กล่าวไว้ว่า เพจครับ กระแจกกระจายไปทั่วทางฮิซุยครับ เพจนี้มีพลังมหัศจรรย์ที่จารึกด้วยคำอธิษฐานที่เป็นนิรันดร์ครับ พวกเจ้าจะแบกรับความปรารถนาของจักรวาลได้หรือไม่ บทความนี้พูดถึงเพจครับ เพจที่เราได้รับมาจากผู้พิทักษ์ทั้งสิบตัวครับ หรือโปเกมอนของผู้กล้าทั้งสิบตัวครับ และบอกว่าเพจนี้กระแจกกระจายไปทั่วนี้อาจจะพูดถึง โปเกมอนทั้งสิบก็ได้ครับ ที่ได้รับพลังจากท่านชินโอแล้วต้องไป ปกครองเมืองฮิซุยในแต่ละจุด โอเคครับผม ไปต่อครับ อย่างนี้หมดแล้วนะครับ สี่จุด แต่ก็วิ่งก่อนครับ วิ่งหาจุดอื่น ที่พอที่จะมีของฝังอยู่ครับ งั้นเราไปดูกันเลยครับว่ามีจุดไหนเพิ่มเติมอีกไหม ที่เป็นจุด ที่เป็นจุดฝังไอเทมเอาไว้ครับ เราวิ่งไปดูกันครับว่าอยู่ตรงไหนบ้าง ไปเลยครับ โอเคฮะ น่าจะหมดแล้วฮะ เพราะว่าวิ่งหาไม่เจอแล้วครับ แบบนี้ค่อนข้างน้อยครับ ของน้อยเลยล่ะ เจออยู่เท่านี้ครับ คลิปนี้ก็จบลงไปแล้วครับ สรุปนะครับ บทกวีที่ได้จากที่นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการพูดถึงอ่าวิหารชินโอครับ ว่าตรงนั้นอ่ะมีการขุดอุโมงค์เข้าไปนะ โดยมนุษย์อ่าแล้วก็พวกเพจพลังปริศนาต่างๆเนี่ยได้ถูกส่งมอบให้กับโปเกมอนทั้งสิบนะ แล้วก็ได้กระจายไปอยู่ทั่วทั่วฮิซุยแล้วนะ ก็ประมาณนี้ฮะ แต่บทกวีบทแรกนี่จะพูดถึงความโกรธความเศร้านี่ค่อนข้างที่จะไม่ได้เกี่ยวข้องครับ คล้ายๆ part หนึ่ง part สองครับ คุณ Cogita เขาจะพูดรำพึงรำพันถึง Enamorus บ่อยมากครับ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาครับ โอเคครับ หมดแล้วครับโฮโลเน็ตไฮแลนด์เจอต่อไปคลิปหน้าครับ เมืองสุดท้ายครับอาราบัตเตอร์ ไปดูกันซิว่าเมืองนั้นครับ ไปดูกันนะครับว่าเมืองนั้นจะมีความลับอะไรบ้าง ซ่อนอยู่สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม